ร่วมคุยนิดนึง อ่ะน้องชาย ไฟนี้
ก็ไฟนี้ก็อาทิตย์นี้ครับผมก็ต่อยกับพี่โชคดีพีเคแสนชัยครับ
พิกัดร้อยสิบเก้าปอนด์
ใช่ครับผม
น้ำหนักนี้กังวลอะไรบ้าง
ก็ไม่กังวลนะครับ เพราะว่าต่อยกลางวันครับ
อืมแฟนคลับถามมาเยอะเลยเราเก็บมาซ้อมที่ สอกาแฟมวยไทยหรือว่าสอสมานการเมนต์เนี่ย
ก็ค่ายเดียวกันครับผม
อ่าค่ายเดียวกันก็คือคนนี้แหละคนเดียวกันแต่ว่าแสงมณีไม่ได้ซ้อมที่นี่อ่าแสงมณีก็ซ้อมอยู่ที่บ้านเขา
ค่ายเดียวกันครับ ครับ เพชรเจริญวิทย์
อ่าซ้อม อ่าซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรเจริญวิทย์แถว ไม่ใช่ที่บ้านหรอกที่สารคามอ่าส่วนเจ้าเอกลักษณ์นี่ก็ซ้อมนี่ซ้อมกับเพชรสมานเนี่ยที่เดียวกัน
ครับผม ครับ ก็อยู่ด้วยกัน
มาเข้าค่ายกี่เดือนกี่วันแล้ว
ถ้าถ้านับแบบ
เต็มเต็มเลย
ทั้งหมดเลยครับสองเดือนครับ แต่ว่าก็เรายังไม่มีรายการแล้วก็จับเป้าติกระสอบเล่นไปครับผม
อ่าก็ตอนนั้น อ่า แล้วไฟนี้นี่ซ้อมเต็มที่
ซ้อมเต็มที่ประมาณเดือนนิดๆได้ครับ
เดือนนิดๆก็ถือว่าเยอะนะเออเยอะเลย
ครับผม
เจอกับรุ่นพี่อย่างโชคดีอายุห่างกันประมาณแปดปี
ครับ
ยังไงบ้างเจอโชคโชคดีเนี่ย
ก็ แรกๆก็ระวังดีๆครับครับแกหนักมากครับผมใช่ครับ
อ่าอาวุธหนักเยอะแต่ปลายๆเราคงได้เปรียบกว่า
ไปไปไปวัดกันไปไปอีกรอบครับ
อืมก็ไฟนี้เตรียมอะไรบ้างน้อง
วันนี้นะครับก็วงในครับก็
ก็ลูกถนัดของเราอะนะ
ครับก็ติดตัวครับผมก็อยู่วงนอกประมาทไม่ได้เลยครับผม
ไฟสุดท้ายที่ต่อยไว้ก่อนจะพักหยุดโควิดไปนี่เมื่อไหร่
ผมต่อยกับพี่ประตักสยามครับ
วันนั้นยังไงบ้าง
แพ้แพ้แพ้นอกครับวันนั้น
แพ้น็อกที่ไหนวันนั้นต่อยที่ไหน
ครับ ต่อยช่องเจ็ดสีครับ
อืมก็ไฟนี้ก็กลับไปช่องเจ็ดอีกรอบ
ช่องเจ็ดอีกครั้งครับ
จะกลับมาเกิดไหม
ต้องเกิดครับผมวันนี้ต้องเกิดครับ
ก่อนชกมีอาชีพล่วงหน้าไหม
มีทุกไฟครับผมครับผม
มีลูกไฟ ต่ำๆเท่าไหร่ได้
ก็ประมาณสามสี่หมื่นได้ครับขั้นต่ำครับผม
อ่าอายุอานามเท่าไหร่แล้วน้องปีนี้
ทีนี้กำลังจะเข้ายี่สิบสองยี่สิบสามครับ
อ่าโชคดีนี่สามสิบอ่าก็ห่างกันประมาณเจ็ดแปดปี
ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบแปดครึ่งครับ
อ่าน้ำหนักปล่อยๆของเอกลักษณ์นี่ใหญ่กว่าโชคดีประมาณครึ่งกิโลหรือว่ากิโลนึงอ่าประมาณนี้นะโชคดีประมาณห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด อ่าสุดท้ายน้องฝากแฟนคลับหน่อยอาทิตย์นี้ที่รอเชียร์เราอยู่
ก็ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะนำชัยชนะกลับค่ายให้ได้ครับผมก็
อืม
จะทำเต็มที่ครับผมแพ้ชนะก็เกมกีฬาครั้งครับผม
อืม ก็ถือว่ากลับไปรังเก่าเราก็โด่งดังมาจากที่นี่แหละช่องเจ็ดสีแหละแชมป์ตัวที่อะไร
ใช่ครับก็ แชมป์ปูนเสือตัวที่สิบแปดครับ
อืมแล้วกลับมารอบนี้นี่หวังจะเป็นแชมป์อะไรบ้างน้อง น้ำหนักไหนดีหรือว่าแชมป์ช่องเจ็ดร้อยสิบแปดอะไรไอ้ร้อย
ก็
ร้อยยี่สิบนี้ยังได้ไหม
ก็ต้องดู
ขึ้นไม่ได้ไหม ต้องดูสถานการณ์ไปเรื่อย
ดูดู ครับดูสถานการณ์แล้วก็ดูโปรโมเตอร์ครับแล้วแต่
ๆอืมแล้วชีวิต
คิดว่าสมควรครับผม
เออ
ก็ฝากถึง
ชีวิตการชกมวยมีเข็มขัดกี่เส้น
เข็มขัดแล้วครับมีถ้าเป็นมาตรฐานก็เส้นเดียวครับครับครับกับเสื้อสามารถครับ
ก็ปูนเสือนะนะ เออก็ได้สามารถด้วยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โชว์ผลงานที่ช่องเจ็ดได้ดีเลย
ครับผม
อืมเอาถ้าพี่โชคดีดูอยู่อยากฝากอะไรถึงพี่เขาหน่อย
ก็ฝากถึงพี่โชคดีด้วยนะครับผมก็จะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับผมก็แพ้ชนะก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับ ครับผมโอเคครับน้องอ่ะเดี๋ยวให้เอกลักษณ์ซ้อมต่อครับยืนยันนะครับร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้า
ถ้าเพื่อนๆติดตามข่าวสารทาง Facebook Fanpage คุยเฟื่องเรื่องมวยบายกุมารดำครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ส่วนคนที่ติดตามทาง Channel YouTube กุมารดำมวยไทย ช่วยกันกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ และก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ ใครที่ยังไม่มีที่ลุ้นมวยนะครับ เปิดให้บริการแล้วครับ มวยพักยกกุมารดำระบบออโต้ ฝากถอนรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ฝากขั้นต่ำ ห้าสิบ บาท ลุ้นมวยขั้นต่ำแค่ สิบ บาทเท่านั้น แอดเข้าไปเลยนะครับ ที่ แอท สี่หนึ่งหนึ่ง อาร์ แซด เอ็น ดี เอ ตามภาพด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ฝากเอาไว้ด้วย วันนี้กุมารดำไปแล้วครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ